แต่สิได้ทั้งเบิดบ่ สิได้ลงมาเป็นช่อบ่ โอ้ย ได้ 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 อุ้ย พุ้นน่ะอีก อุ้ย ช่อนั้นยังน้อยอยู่พุ้นน่ะ เอาไว้มื้ออื่นเนาะ โอ้ ฮัดติโท มื้อเดียวได้นี่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่น่ะ อุ้ย พี่น้อง สุดยอดอีหลีจ้ะ สุดยอดมากเลย งามงามล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะเจ้าเบิ่ง เป็นตับๆ อยู่เนาะ เว้ย โพดโพ สวัสดีจ้า เป็นยังไงคะพ่อแม่พี่น้อง ที่เหลือไว้นะจ๊ะ นี่ ทั้งใต้ ทั้งเทิง เบิ่ง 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 ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ อันนี้ก็สิต้องจ่งไว้ มื้ออื่นค่อยมาเอา ไม่ได้ค่ะ ฝนกำลังตก ตกลงมาเลย เพราะว่าไม่ได้กลัวเลยจ้า ไม่กลัวเลยนะคะ นี่พี่น้อง ขอลูบหน่อยเด้อ สุดยอดอีหลี มาเก็บกันเลยจ้ะ ให้ลาวตกลงมาโลด แพทย์บ่ย้านพ่อเม็ดพ่อแม่พี่น้องจ้าเนาะ สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลี เบิ่งติล่ะพี่น้อง พุ้นนะเจ้าเบิ่ง เป็นตับๆ อยู่เนาะ เว้ย โพดโพบักโม่บักแตงแล้ว นี่นี่ มื้อวานบ่เห็นต้นนั้นพุ้นนะ เห็นบ่ นั่นน่ะ พุ้นนะ กำลัง โอ้ย เพีย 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 หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง โอ้ย จ่งไว้แล้ว โอ้ย จ่งไว้เก็บมื้ออื่นซะ เนาะ จ่งไว้ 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 แต่เก็บแต่ต้นนี้ เก็บแต่ต้นนี้ เพราะว่าหยัง เพีย หมู่เจ้าเบิ่ง โอ้โห สุดยอดจริงๆ สุดยอดไหมล่ะคะ นี่ นี่ ขออวดก่อนเด้อ นี่ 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 ขออวดก่อน ขออวดก่อน ไม่ได้มีแค่นี้นะ เดี๋ยวพาไปดูอีก อ่ะ ก็เก็บมื้ออื่นพอดีเนาะ นี่ ถ้ามันห่อนๆ มันก็สิซัดขึ้นบักคักเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่ สุดยอดอีหลีจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ ว้าว สุดยอด สุดยอด รีบโตนะ เดี๋ยวมาเก็บจ้า ว่าช่อนี่ขอเก็บเลยซะ เดี๋ยวมันกำลังอ่อนๆ งามๆ แหมเนาะ นี่ ต้นนั้นจ่งไว้ จ่งไว้ ช่อนี้เก็บเลยค่ะ ช่อนี้ก็ขอเก็บเลยแล้วกัน อ่อนๆ สิไปใส่แกงหน่อไม้ เนี่ย ที่เก็บวันเนี้ย เดี๋ยวใส่แกงหน่อไม้เลยเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย โพดโพ ความงาม อ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเด้อ ตั้งกล้องสิ ค่อยๆ ตัด ค่อยๆ เก็บจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า งามงาม สุดยอด อยากให้มาเห็นของจริงนำกันเด้ ว่าลาวงามขนาดใดเนี่ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าเป็นเด้อ งามคักงามแน่ ตั้งได้บ่เนาะกล้องเนาะ ถึงบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่ดอกนี่ นี่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่เนาะ นี่ ติโท บักโมบักแตง งามขนาดเลย นี่จ้ะ เบิ่ง เคาะแมงออกก่อน สวย สวย สวยพุ้นนะ เอ้ย มันไก่โพดบ่ งามออกมาอีก นี่ โอเค งามขนาดเลยนะ นี่จ้ะ โอ้ย โอ้ย บ่สิ อันนี้บ่งัดจังได๋ จังไปงัดใหม่ออกเนาะ อุตส่าห์อันนี้อย่างดี เห็นนำบ่ล่ะ หึ พี่น้อง เห็นนำมาดามบ่ล่ะ กล้องมันหงายขึ้นเนาะ เห็นแต่ตอนตัดก็พอแล้วล่ะ โอ้ย งามสุดยอดอีหลี อันแมงห่านี่มาเริ่มมาขี้ใส่แล้ว เพีย เห็นอยู่ดอกเนาะ ย่านแต่พ่อแม่พี่น้องบ่เห็นนำซั่นเด้ เนี่ย แมงดำๆ เนี่ยพี่น้องจ๋านี่ แล้วมาเฮ็ดเห็ดงามๆ ของเฮาแบบเสียไปเลยน่ะ เนี่ย แล้วขี้ใส่นี่ นี่ งามสุดยอดเลยพุ้นน่ะ โอ้ย เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง ตกลงมาเลย เห็ดเผิ้งสิได้ออก เห็ดเผิ้งอยากออกเต็มที่แล้ว ได้เวลาเห็ดเผิ้งออกแล้ว สิได้เก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อเนื่องแน่เนาะ เอาทางนี้ก่อน แต่เห็ดนางรมก็คักๆ เลย นี่ โอ้โห ดูสิคะ ดูสิคะ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีเลย เป็นสันๆ อยู่ โอ้โห เป็นชั้นๆ เลยจ้ะ มื้อเดียวใหญ่ได้ขนาดนี้เนาะ มันฮ้อนซั่นแล้ว มันก็เลยใหญ่ ใหญ่ไว โอเค อุ้ย <laughs> ผมพอใจขนาดเลย เดี๋ยวเคาะแมงออกก่อนเด้อพี่น้อง เคาะแมงออกก่อน นี่ เจ้าออกไปเลยแมง เคาะแมงออกจ้ะ แมงดำๆ นี่แหละ งามคัก เจ้าอย่ามาสนอยู่ ออกไป โอเค กำลังกินเนาะพี่น้องจ๋า สวยกำลังกินเลยจ้ะ เพีย ไปเก็บต่อ ยังบ่เบิดเด้อจ้ะเด้อ มีอีกจ้ะ ตัวนี้สิเก็บเลยล่ะ ตัวนี้เก็บเลยเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าสิเอาไว้ แต่ว่าฮอยทากมันเล็มแล้วนี่ บ่เอาไว้ดอก เก็บเลย ย่านมาบ่เห็นน่ะแหม ย่านทากอรุณสกรรมเบิดเรื่องของเรื่อง แต่ตัวนั้นเอาไว้อยู่ เอ้ย ได้เก็บเห็ดงามๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นเราไว้ให้ทากกิน ขออนุญาตเคลียร์หน่อยเด้อ เบิดแล้วล่ะ พุ้นนะ มันเก็บหมู่บ้านจ้ะ บ่เบิดเด้นี่ เอาบ่เบิด <laughs> นี่ หมู่บ้านนี่เอาบ่เบิดจ้ะ พุ้นน่ะ ช่อหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง ขาวงามงาม จะแม่นเจ้างาม เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้นนำพุ้นน่ะ พุ้น ขาวสวยเหลือเกินเนาะ ไปเบิ่งทางพุ้นกันเฮา มา มา พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย พี่น้อง เห็นบ่ สมกับที่เฮาจ่งไว้เด้เนาะ งามงาม มา มา เอากันเลยจ้ะ เก็บกันเลย อุ้ย พี่น้องเอ้ย แพทย์สิพยายามเก็บแบบทะนุถนอมเลยเด้อ สิค่อยๆ กอง ค่อยๆ กอง ได้จังใดน้อยเนาะ กองเอาแนวใดน้อยเนาะ พุ้นน่ะ ได้แล้ว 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 แต่สิได้ทั้งเบิดบ่ สิได้ลงมาเป็นช่อบ่ โอ้ย ได้ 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 อุ้ย พุ้นน่ะอีก อุ้ย ช่อนั้นยังน้อยอยู่พุ้นน่ะ เอาไว้มื้ออื่นเนาะ โอ้ ฮัดติโท มื้อเดียวได้นี่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ วันเดียวนะเนี่ย วันเดียวนี่ จ่งไว้มื้อเดียวอีหลี ป๊าด เจ้าจะแม่นงามค่ะ ข่อยสิแกงกินแซ่บๆ ข่อยต้องไปหาผักอีตู่แล้ว มื้ออื่นนี่ บ่ไหว บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว อุ้ย งามงามงาม สุดยอดอีหลี เอาลงกะต่าไป พุ้นน่ะ อีกช่อหนึ่งพุ้นน่ะ ทางใต้พุ้นน่ะ ช่อนั้น ช่อนั้นสิเก็บไปก่อนเด้อ จะเอาแต่ช่อนี่ นี่ สิเอาช่อนี่ ช่อนั้นเดี๋ยวมื้ออื่นมาเอา เพราะว่ามีหมู่อยู่เนาะ อุ้ย นี่ก็คักคักพี่น้องเอ้ย อย่าคักคักพุ้นน่ะ ป๊าด งามคักงามแน่แท้ เนาะ สุดยอดอีหลีเลยจ้ะพี่น้องจ๋าพุ้นน่ะ เว้ย สุดยอด สุดยอด นี่อีกด้วยนี่ นี่ หลายบ่นี่ บ่หลาย บ่หลายก็เอา เอาบ่ได้ซ้ำ แนมบ่เห็น โอ้ย สุดยอด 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 ตัวนั้นบ่แม่นเฒ่านี่จากเฮาหรอบ่ฮะ นี่ ข่อยแนมบ่เห็นนะ มื้อวานนี่ไหม เนี่ย ปัดบ่เห็นเลยนี่พี่น้อง มื้อวานนี่ ได้อยู่ พุ้นนะ เอาซ้ำนี่ละ อย่าล่วงคักหลายมาดาม ป๊าด พี่น้องเอ้ย เจ้ามาเบิ่งซอยข่อยแหน่ กะต่าข่อยนั่น งามสุดยอดเลย งามเห็ดแฮงพุ้นน่ะ อุ้ย พี่น้อง สุดยอดอีหลีจ้ะ สุดยอดมากเลย งามงามงามคักงามแน่เนาะ อุ้ย พุ้นนะ หายกว่าดอกไม้แหม สองช่อนี่สุดยอดอีหลี สมกับที่เฮาจ่งไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วนี่ก็จ่งไว้ มื้ออื่นค่อยมาเอา เพราะว่ามีรุ่นเดียวกันอยู่หลายเนาะ ในตอนนี้ล่ะ ไป เดี๋ยวค่อยมาเอามื้ออื่นเด้อ เนี่ย พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ นี่ขอนหมาน ขอนค้ำ ขอนคูณตัวนี้พี่น้อง เอ้า มื้อวานข่อยคือจั่งบ่เห็นนะ มื้อวานบ่เห็นอีหลีเด้ ย่างบ่แม่นบ่มาเบิ่งเด้ มาเบิ่งอยู่จ้ะ บ่มี บ่เห็น เออ เกิดให้ได้เก็บคือกันตัวนี้ เออ เลิศเลิศ มา มา เดี๋ยวไปลงหม้อนะกัน สิแกงหม้อใหญ่ๆ เลย รับรองได้กินกันทุกคน สิแกงสองช่อใหญ่ๆ นั่น คักๆ เบิ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ งามเนาะ สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้อง เห็ดนางรมหน้าฮ้อนมันใหญ่ไวแท้เด้อ คันทากบ่เล่นเล่าน่ะนะ ลาวก็สิใหญ่ งาม เห็ดในกะต่า สวยที่สุดเลย สองช่อน่ะเนาะ ตัวนั้นจ่งไว้ให้น้องทากกินนำเลย โอ้ย จัดเต็มอีหลีเลย สุดยอด นี่จ้ะ คุณน่ะ เฮ้ย งาม จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นใหญ่เด้อ ใหญ่เด้อ เดี๋ยวสิมาเอา ตัวนั้น จักสิใหญ่บ่ใหญ่ โอ้ย จ่งไว้ จ่งไว้ มาเก็บพร้อมกัน มันมีหลายอยู่เนาะ น้อยๆ รุ่นนี้อีกขอนหนึ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยู่ในหลืบนี่ <coughs> แต่ว่าพุ้นน่ะ ข้างในพุ้นน่ะ นั่นน่ะ จ่งไว้ก่อนเนาะ พุ้น เฮ้ย กำลังขึ้น ว่าอยู่ปีนี้ลาวคือบ่ขึ้น ลาวบ่ทันได้ขึ้น แต่ขึ้นก็ขึ้นบ่คักคือซุปี บ่คักปานใด ป๊าดติโท บักโมบักแตง พี่น้อง พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย งามคัก เลิศ ข่อยดูถูกอีกแล้ว ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่อยากเว้า เดี๋ยวพี่น้องว่าแพทอีก ด่าโลด เอากะต่าน้อยมาอีกแล้ว เพราะว่าเห็นเห็ดมันบ่หลายนะแหม เพราะว่าหยัง เฮามาเบิ่งไว้ตั้งแต่มื้อวานแล้ว ว่าเห็ดมันบ่ค่อยมี มีสิมาเล่มเก็บที่จ่งไว้ มันละออกอีกนะ มันละอยากออกคัก เห็ดก็ได้ อยู่นี่ลายนี่เด้อพี่น้อง เพราะว่าลายอื่นเฮ็ดบ่ได้ ขอนนี่ลายอื่นไปบ่ได้อีหลีพุ้นนะ เห็นอยู่ดอก คอยเห็นดอกเห็ดกับพ่อเนาะพุ้นนะ งามสุดยอดหมู่เจ้า นี่ ถ้าเบิ่งเด้อ ลายใดกะยาเถาะ เก็บลายใดกะยา ฟินคือเก่า นี่จ้ะ พุ้นนะ อุ้ย สุดยอดอีหลีเลยเจ้าเอ้ย งาม ฟิน นี่ เอาเลยล่ะ แล้วเหี่ยวแล้ว มีอีกบ่ แนมดีๆ โพดโพบักโม่บักแตง โพดโพแล้วนี่ เห็นบ่ แฮงฮ้อนๆ จั่งซี้เนี่ย เห็ดนางรมเกิดดีดี เพิ่นบ่ได้สนใจในฝนปานใดเนาะ เพิ่นเอาน้ำค้างจ้ะ เห็ดนางรมนี่ เพิ่นบ่ค่อยได้สนใจนำอันนี้ปานใด อันนั้นจ่งไว้ถ้ากิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นสิว่าโพดโพบักโม่บักแตง หมู่เจ้าเบิ่งพุ้นนะ พุ้นนะ ดอกน้อยๆ แล้วนะแม่ เนี่ย เบิ่ง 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 เป็นตับๆ อยู่พุ้นนะ พุ้นนะ ป๊าด พุ้นนะ งามเป็นช่อๆ อยู่เลย ป๊าด จ่งไว้ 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 มื้ออื่น มื้ออื่นพอดี เพีย ป๊าด ติโท บักโม่บักแตงเนาะ เอ้ย งามงาม นี่ อันนี้คือสิบ่ได้จ่งดอก เก็บเลย มันกำลังงามๆ เนาะ โพดโพคัก แจ็คพอตแตก แตกแล้วแตกอีก แจ็คพอตเห็ดนางรมนี่ สุดยอดอีหลีเลย เนาะ โอ้ย บ่อยากให้ลาวหลุด ลาวก็ต้องหลุดคือเก่าพี่น้อง ว้าย เจ้าอย่ามาหากินเด้อทากเด้อ นี่ ขอโทษเด้อพี่น้อง เคลียร์ลาวหนีก่อน พี้ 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 เห็ดนางรมอ่อนๆ กำลังสิขึ้นพุ้นนะ พุ้นนะ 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 เต็ม เต็มเลย <laughs> เต็มเลยจ้า นี่ อันนี้เด้ นี่เอาไว้ทางใต้นี่ เอาไว้ให้ทากลาวกินซะเนาะ นี่ ลาวสิได้บ่ไปแย่งทางเทิงกินแหมเนาะ เอาให้ลาวกินซะ นี่ นี่ กินเด้อ กินเด้อ อย่าไปกินทางเทิงเด้อ เห็ดงามๆ นะ วันเดียว วันเดียวก็โตนะจ๊ะ ใหญ่อยู่จ้ะ ใหญ่อยู่ มื้อเดียวเองเนาะ นี่ เก็บจ้ะ นี่มาไล่เก็บนำเก็บที่เฮาจ่งไว้เด้อนี่พี่น้อง ที่แพทเว้ากับลูกว่าดอกมันน้อยนะ จ่งไว้ จ้ะ สลักกะตาข่อย ไปเก็บเห็ดนางรมงามๆ สุดยอดอีหลีพี่น้อง จั่งใดคะคุณนะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ สองสี ตอเดียว อันขอนเดียว แต่ว่าเห็ดสองสีเด้พี่น้อง จ้ะ นึกว่าเพิ่นสิบ่ออก เพิ่นก็ออก เพิ่นออกช้าเนาะ แต่ว่าขอนพวงมาลัยน่ะยังบ่ทันได้ออกเต็มที่ ไปเบิ่งอยู่เด้ เดี๋ยวต้องไปจอบเบิ่งอีก เดี๋ยวมันสิเป็นคือขอนอื่นเนาะ เดี๋ยวมันสิเฒ่าถิ่มซื่อๆ จ้ะ พุ้นน่ะ มักหม่องที่เพิ่นเป็นช่อเป็นอันนี่ล่ะเนาะ งาม เห็ดนางรมงามคัก มีอีกบ่ ดอกน้อยๆ หลายๆ ดอกเล็กเราก็เก็บไว้ เราจ่งไว้ให้เรามาเก็บอีก ดอกน้อยๆ นี่ค่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ เนาะ เป็นตับๆ อยู่นะ ตัวนั้นจ่งไว้ให้ทากกิน พุ้นน่ะ เฮ้ย ครับ กินของข่อยไวแท้ เอ้ย จ่งไว้ให้ลาวแหน่จักหน่อย เป็นบางดอก ลาวค่อยบ่มากินเห็ดนางรมเฮา พุ้นน่ะ งามสุดยอด อีกจ้า พ่อแม่พี่น้อง ฟินจนวินเนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องว่า คอเห็ดนางรมก็สิว่า โอ้ย จักข่อยสิเว้าคำใด แพทก็บ่ฮู้สิเว้าคำใดกันเด้อพี่น้อง มันหลาย มันงามอีหลี คันเวลามาพ้อเพิ่นหลายๆ นี่ เห็นบ่ พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีเลย เพิ่นได้ออก เพิ่นได้ออกนำนำนำเนาะ เร่งออกว่าซั่น มันฮ้อนเด้ เพิ่นเลยเร่งออก เอ้ย ปีนี้สองขอนที่บ่ทันเห็นออก แพทต้องไปจอบเรื่อยๆ จ้ะ ไป เอาให้มันล้นไปเลย บ่ล้นบ่แม่นมาดามล่ะเนาะ พุ้นน่ะ พุ้นอีกพ่อแม่พี่น้อง หลายหลายดอกน้อยๆ ก็ โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้อง เห็ดคือหลายแท้พุ้นน่ะ พี่น้องจ้า เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ นี่ นี่ ทางใต้นี่ นี่ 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 มันแนม อาจจะแนม แพทบ่อยากไปแตะต้องกับอัน อีหยังล่ะเขาเอิ้นนั่น ตำแยพุ้นน่ะ เต็ม เต็มเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ ทางพุ้นน้อยๆ ก็ อุ้ย โพดโพแล้ว บักโม่บักแตงแล้ว จ่งไว้ นี่ จ่งไว้ เพราะว่าหยัง มันมีหมู่น้อยๆ หลายพุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งเต็มเลยนะ นี่ นี่ ป๊าด ที่โทษ บักโม่บักแตง โอ้ย เห็ดนางรมเจ้าคือเกิดคักแท้ เจ้าคือสะใจอีหลีเลย เกิดแนวนี้เนาะ จ่งไว้ จ่งไว้พี่น้อง มื้ออื่นค่อยมาเอา เดี๋ยว สุดยอดอีหลีเลย มื้ออื่นนี่เดี๋ยวถามยายจอย คันลาวบ่มาเก็บ แพทก็สิได้จัดการอีกเนาะ จัดการอีกคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพแล้ว บักโม่บักแตงแล้ว ตัวนั้นเอาไว้ เพราะว่ามีหมู่อยู่เนาะ โพดโพบักโม่บักแตง นี่ โอ้โห สุดยอดไหมล่ะคะ พุ้นน่ะ แต่ว่ามัน เดี๋ยวแพทสิให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจซอยมาดามตัวนี้ ทุกพุ้น พุ้น พุ้นนะ หมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ เต็มอยู่ นี่แหม จ่งไว้ก่อนเนาะ จ่งไว้ก็ได้นี่ นี่ มื้ออื่นมาเก็บเนาะ งามหลาย งาม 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 โอ้ย พุ้นนะ อุ้ย สุดยอดอีหลีเลย โอ้โห บักโม่บักแตง ภาวนาทากอย่าเล่นของนางเด้อ ทากเอ้ย อยู่ไผอยู่มันเด้อ อย่ามากินเล่นเด้อ นี่ พ่อแม่พี่น้อง เจ้าสิว่าจังใด ก็สิจ่งเด้อ นี่ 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 เนี่ย พูดถึงว่าหม่องนี้คันสิเก็บก็เก็บได้ แต่ว่าอยากจ่งแหม นี่ เนาะ จ่งไว้ดีกว่าเนาะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย แต่ว่าฮอยทากเล่นก็คัก นี่ แพทหูได้นี่ พ่อแม่พี่น้องก็สิว่าเก็บโลด เก็บโลด เพิ่นสิว่า นี่ก็กำลังแซ่บเลยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าจ่งไว้มื้ออื่นก็สิได้มีหมู่เก็บหลาย เอา จ่งก็จ่ง ตัดสินใจจ่งเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จ่งจ้ะ เสียแล้วก็แล้วไป ได้เก็บงาม ได้เก็บหลายแล้ว พุ้นได้เพิ่นกำลังสิไป หันมาเห็น มื้อวานนี่แพทบ่เห็นลาว เบิ่งติล่ะ นี่ มื้อวานนี่แนมบ่เห็นเพิ่น แต่บ่เป็นหยัง เอาได้คือเก่าจ้ะ เอาได้ นี่ งามอยู่ ยังสวยอยู่จ้ะ นี่ ไปเฮ็ดแหนมรุ่นนี้เนาะ แหนมจ้ะ แหนม ตัวนั้นจ่งไว้ให้ทากกินซะนะ โอ้ย นี่ อันนี้ก็สิได้จ่งไว้เด้อนี่พี่น้อง จ่งไว้ ค่อยมาเอาพร้อมกันมื้ออื่น นี่ก็ที่แพทจ่งไว้นั่นล่ะ แพทนึกว่าลาวสิใหญ่นี่ อันลาวก็ใหญ่อยู่ ใหญ่เป็นบางอันเนาะ บ่เป็นหยังจ้ะ นี่ เอาเฉพาะที่เพิ่นใหญ่ ต้นน้อยก็จ่งไว้ เดี๋ยวมาเก็บพร้อมกัน เพราะว่ารุ่นเนี้ยมีเยอะ เขี่ยออก เก็บวางไว้ก่อน เดี๋ยวเอากระต่ามาใส่เด้อ มันสิเก็บ อันนี้หลายมันสิบ่งาม เบิ่งติล่ะ ตัวนี้แหม แล้วใหญ่ได้อีกอยู่เด้อนี่ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอา ค่อยมาเอามื้ออื่นเนาะ มาเอามื้ออื่นจ้ะ มาเอามื้ออื่น หมู่ลาวหลายอยู่ โอ้ย นี่อีกจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง พุ้น <laughs> เฮ้ย ถืกแต่ก็ถืกแทะ ถืกเล็มไปอยู่จ้ะ ทากแทะ พ่อแม่พี่น้อง ขอนบ่เคยออกก็ออก เห็นบ่ เห็ดอยากออกแฮง อยากออกคัก เดี๋ยวข่อยสิ โอ้ย สงสัย แต่ว่าเว้นอีก มื้ออื่นค่อยไปเบิ่ง อันขอนพวงมาลัยนั่น มื้ออื่นค่อยไปเบิ่ง มื้อวานเบิ่งบ่เห็นวี่แวว คันลาวอยากออกคักตอนเฮาบ่ไปเบิ่งก็ซ่างลาว ตัวนี้ เอาอยู่ ไปเบิ่งดูแล้วบ่ออก เวลาเฮาบ่ไปเบิ่งสิมาออก ก็แล้วแต่เจ้า ส่งศูนย์แล้ว เพราะมาดามก็เมื่อยแล้วนี่ <laughs> เมื่อยคักแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเฮ็ดกับข้าวกินเนาะ หิวข้าว พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ เมือแล้ว เมื่อยหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุก Like ทุกแชร์ด้วยจ้ะ ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใด สะใจบ่ งามบ่ สุดยอดความงามอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โพดโพบักโม่บักแตง ขอบคุณธรรมชาติจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายนะคะ อุ้ย ตื่นเต้น เก็บยามใดก็ตื่นเต้น ออนซอนเห็ด